แบบว่าไม่รู้หรอกนะว่าลงโทษอะไรกันอะทำไมไฟมันถึงไปไหม้ที่ไข่มึงวะ ต้องการอะไร
にゃにゃめにゃにゃじゅうにゃにゃとのにゃらびでにゃくにゃくいにゃにゃくにゃにゃはんにゃにゃじゃいにゃんにゃくにゃらべてにゃが。
พูดมากกว่าสนิกเกอร์ไปเด็ก คุณนั้นไม่เป็นตัวเองเมื่อคุณหิว กินสนิกเกอร์ซะจะได้ดีขึ้น วันนี้เนี่ยตู sensitive นะอย่ามายุ่ง เอออย่าไปยุ่งกับแม่งเลยดีไม่ดีพรุ่งนี้มึงเอาปืนมาโรงเรียน ปืนของเล่นนะปืนของเล่นเออใจเย็นใจเย็นเฮ้ยนายน่ะนายทำสบู่ตกนะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู งั้นนี่ก็คือที่ที่พวกคาเรนเอาเด็กมาไว้สินะโอ้โหเพียบเลยมึงเอาเด็กมาทำอะไรวะคือแบบว่ากูเห็นแบบโลโก้เกมในอนาคตอะแบบประมาณว่าแบบว่าเป็น KFC ใน Roblox แล้วเป็นแบบเนี้ยในที่สุดฉันก็ถึงบ้านไอ้เหี้ยมึงอยู่ในถังขยะนะเดี๋ยวมานะฉันกำลังสำลักอะไรบางอย่างออกมาเดี๋ยวทำไมมึงไม่ไปสำลักให้เรียบร้อยล่ะมันยังมีเวลามาพิมพ์ตอบอีกนะฉันน่ะไม่ต้องการจับโปเกมอนอะไรนั่นหรอกฉันอยากจะจับผู้หญิงน่ะเชี่ยนี่มึงจะพูดเพื่อก่ออาชญากรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ยเออแต่หลังๆนี่เริ่มคิดแล้วนะ Roblox นี่ไม่ใช่เกมเด็กละเล่น Overwatch โอ้ไม่ไม่ไม่อยากเล่นเป็นทีมกว่านี้นี่ Team Fortress 2แต่ถ้าเป็น Roblox Fortress 2เนี่ยโอ้โหทำไมมึงไม่เล่น Team Fortress 2ปกติแล้ว หุบปากไปเลยนะพ่อกูทำงานให้ Roblox แล้วทำให้มึงท้องได้ด้วย ท้องเหรออย่าแม้แต่จะจับประตูไหนประตูหรือว่า door หรือ door แบบนั้นวะหรือยังไงวะในที่สุดหัวฉันก็อยู่ในโถส้วมกับคุณมากนะทุกคน ถ้าคุณมีความสุขผมก็ดีใจฉันจะเกย์ใส่ทุกๆคนที่เดินผ่านมาแถวนี้ไอ้เชี่ยมึงก็น่ากลัวเหลือเกินทำไมมึงไปเกย์ใส่เขาด้วย บ้านนี่มันไร้ยากามิโฟเลียวด้วยว่ะเย็ดแค่เขาจะมีเด็ดโดนมาฆ่าผมหรือเปล่าเนี่ยพ่อแม่นั้นทิ้งฉันตั้งแต่ฉันเกิดคือแบบว่าเห็นดับอย่างเงี้ยน่ะตอนที่ก็แบบเอาหน้าเข้าวงแขนน่ะน่าจะร้องไห้อยู่นายน่ะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าฉันน่ะร้อนแรงมากคือมันก็ไม่ได้เผ็ดนะรสเนี้ยอร่อยดีนะมันเป็นชีสใช่ไหมชีสโต๊ะอะเอออร่อยดีฉันไม่สามารถกู้ระเบิดได้ไอ้ระเบิดเนี้ยมันติดตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเด็กมันทำให้คืนนี้ฉันกลายเป็นโคตรขี้แพ้ไปเลยว่ะเออมึงควรเศร้าให้มันได้มากกว่าดีนะจริงๆแผล เคซี่อะไรของมึงวะเนี่ยมึงร้องอะไรมึงวะคือภาพนี้มันก็ดูเท่นะถือปืนแบบว่าเช็ดจมูกหรืออะไรอ่ะแต่ถ้ามึงไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะคือมือมึงเพิ่งจับไอ้นั่นมาใช่ไหมมึงเพิ่งฉี่มาใช่ไหมสภาพคงยังไม่ได้ล้างแน่นอนนี่กูกำลังเห็นอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้น่าจะใหญ่น่าดูนะเนี่ยเลยถามขนาดเนี้ยแล้วมึงดูหน้าแมวดิโอ้น่ารักเชียเกมเอาตัวรอดจากคนดำไอ้ชิ้นนี่ก็เหยียดจังเลยโว้แบบว่าเกมมันภาพสวยเขาอุทานเพราะว่าแบบว่าเกมมันอาจจะภาพมันอาจจะไม่ได้สวยหรอกกูพูดไปงั้นแหละมันอาจจะเป็นแบบเกมมันอาจจะแบบ gameplay ดีอะไรเงี้ยแบบว่าอ่างอาบน้ำนี่มันค่อนข้างร้อนนะก็มึงอยู่ในหม้อต้มซุปไม่ใช่เหรอนะคือขวานี่มันเป็นโนวา <laughs> ใช่ไหม แล้วตรงเสื้อมันเป็นคำว่าแบบว่า IGG Nation แต่ว่า แบบว่ามันเชี่ยมึงก็เกลียดจังเลยหรือหัวมันเป็นที่หัวกูวะและสุดท้ายนี้ ว่าอายุ 11 แล้วมึงก็ยังจะไปต่อเขาไอ้เชี่ยนี่สมแล้วล่ะมึงติดคุกไปซะไอ้เหี้ยอย่าหาทำนะเด็กๆ